สวัสดีครับ เอา เดี๋ยวพาจารอ็อดไปรับจ็อบหน่อยครับ ไปขุดตอครับ ขุดตอ ขุดตอ ไม่ใช่ขุดต่อ <coughs> ถอยมา ถอยมา โอ้ โอ้ ขึ้นไหวไหมตรงนี้ รอดูครับ ไปไหมบอย ไปไหม ไปด้วยไหม ไปละ ไปเล่นคราวเดียว ดับเครื่องรถเลย โอ้ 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 เหยียบเบรกแม่ <laughs> โอ้ย จารโอ๋ดิ เบรกก็มีคือบ่เหยียบ อ๋อ มาดูคุณปู่จะขึ้นไหวไหม เอา บอ มันเหยียบข้างหนึ่งไง เอาไปดูถนนเลย โบกถนนเลย ฮะ มันไม่ไหลหรอก ถ้าจารโอ๋ขับขึ้นไม่ไหวหรอก ใครปั่นจักรยานมา เฮ้ย เอาโบก โบกรถดีๆ เลย ให้สัญญาณดีๆ เลย เอารอบเดียวเลย โพดมายืนกลางถนนเลย อ๋อ เดี๋ยวมีพนักงานโบครับ โอ้ยไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ เกือบไม่รอด ฟังเสียงปิ้วกันหน่อยแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ดังปิ้วดีมากเลยครับ โอ้ ไปเราตาม จารอ็อดไปเลยครับ เอา มาถึงแล้วมาถึงแล้ว <laughs> โอ้ได้เด็กโอเลอร์มาใหม่แล้วนะ เลยอย่างเดียวเลย อ๋อ นี่แหละ โอ้เด็กออยเลอร์มาจากไหนนี่ ฮะ
สมัครงานครับ
มาใหม่ป่ะ มาใหม่ป่ะ
มาใหม่ครับ
โอ้มาใหม่ นี่โกล นี่โตนี่ ดูโตครับนี่ โต ต้นปลาอยู่นี่
โตปลา อยู่แถบเนี้ยเนี่ย แต่นิ้วครึ่งเขาบอกท่อปลาขนาดนิ้วครึ่งมันอยู่แถบนี้
แล้ววาวบ้านลุงอยู่ตรงไหนวาว
นี่ต้นอะไรอ๋อต้นอันนี้ป่ะ
มะม่วง
สมัยเนี่ยใช่ไหม
ไอ้ต้นมะม่วง
ใช่ไหม
อันนี้ต้นมะม่วง
อ๋อ
อันนี้สมัย
อ๋อ นี่สมัย มาดูครับว่าจะขุด ยากหรือง่าย นี่หมู่บ้านนี้เป็น เข้าเขตเสี่ยงนะครับ เขตเสี่ยงโควิด -19 ด้วยแถวเนี้ย เอาเด็กรถมายืนดูอะไรนี่ทำไมไม่ไปโบกรถอ่ะ ฮะ <laughs> โอ้ ติดรถกระบะพี่ไหมนะ <coughs> เอ๊ะเกะกะรถกระบะแล้วนะ ลอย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  โอ้ จารอ็อด ควันดำเลย ควันไม่ดำจำกันไม่ได้นัว ลงวึบ โอ้ เช็คปั๊มหายไหมเนาะนี่ บอยไปดูเทรลเลอร์สิกลับจอดตรงไหนดี จอดตรงนี้นี่ ครับเอา เดี๋ยวให้เดินเข้ามานี่ก่อนไอตอนเนี้ยไว้ตรงไหนลุง ตอนเนี้ย เรียกไว้ตรงไหนดี
พอนั่นเสียจะชิดตัวนู้นก็ได้
ฮะ
เอาตัวนู้นเสียจะชิดนี้ก็ได้
โอ้เขาดูดวงให้ขุดออกบ่
ครับ
ใช่ไหมไปดูที่ไหน
ที่สำโรงทาบ
เป็นยังไงเป็นอะไรเพราะอะไร
ก็บอกว่ามันเสียดแทงมันทำให้เราเป็นนู่นเป็นนี่
อ๋อ
เจ็บตามร่างกาย
มา พาอาจารย์ออดลงมาดูงานก่อน พาลงมาดูงานก่อน ฮะ ฮะ
ต่อข้างในตรงไหนบ้าง
มาลงมาดูก่อน
มีตรงไหนบ้าง
นี่หนึ่ง หนึ่งสองต้นนู้นหนึ่งตรงมุมนั้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เอาออกต้นคูณ เอาต้นคูณนี้ออก อันนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง ต้นนี้ ต้นขี้เหล็กออกไหมลุง ต้นขี้เหล็กออกไหม ต้นขี้เหล็ก เข้ามาข้างในก่อนก็ได้
ไอ้เนี่ย ไอ้ต้นนี้เมื่อกี้เคาะดูมันจะ
ทำการแสดงแล้ว เอา เดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวไปซื้อเอ็มร้อยมาให้จารอ็อดก่อน สวัสดีครับ